สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Civic ตาเหยี่ยวนะครับ Dimension ปี 04 เครื่อง 1,700 เกียร์ออโต้ ตัวท๊อปนะครับผม สีทั้งคันสวยงาม เงาทั้งคันครับ เดี๋ยวรับชมวิดีโอไปพร้อมๆกันเลยนะครับ รถประวัติดีนะครับผม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำทุกกรณีครับ ล้อเดิมขอบ 15 ยางMichelin Primacy ST3 นะครับผม รับประกันนุ่มเงียบกริบนะครับ ในส่วนของยางตัวนี้ปี 2018 ตัวดอกยางยังใช้งานได้อีกยาวๆครับผม ตัวนี้จะมีกล้องมองหลัง และก็กล้องหน้ารถยนต์นะครับ ใช้งานได้ปกติทั้งหมดครับผมเดิมๆทั้งคันครับ ดิสเบรก4ล้อนะครับ Airbag 2 ลูก ABS ภายในเป็นเบาะหนังนะครับผม เดี๋ยวผมลองเปิดประตูให้ฟังดู นี่ครับ เปิดนิ่มปิดนิ่มนะครับ ทั้ง2บานฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวไปรับชมในส่วนของฝั่งนู้นนะฮะเปิดปิดนิ่มนะครับผม เดี๋ยวเราเข้ามาชมภายในกันครับ Airbag 2 ลูกนะครับ จะมีที่พวงมาลัย1ตำแหน่ง แล้วก็จะมีด้านฝั่งคนนั่งนะครับ ด้านหน้า ตัวนี้เป็นไมค์เรืองแสง วิทยุเดิมนะครับผมในส่วนของตู้ภายในก่อนแล้วกันนะครับ ไม่มีแตกร้าวนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างทั้งคันใช้งานได้หมดครับ ด้านหลังนะครับผม โอเค แผงซาวสะอาดนะครับ เพดานนี่กริบมากแทบจะไม่มีริ้วรอยใดๆเลยครับ เดี๋ยวเราลองไปเช็คระบบไฟนะครับ ตัวนี้ไมล์จะอยู่ที่ 118,000 นะครับ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆ ไมล์แท้เดิมนะครับ กระจกไฟฟ้าปรับข้างพับได้ใช้งานได้หมดนะครับ หาอยู่แนะนำเลยครับ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ รถสวยมากสภาพ1ใน100ครับ กระจกไฟฟ้าออโต้ใช้งานได้ครบนะครับ ขึ้นลงครบทั้ง4บานนะครับ จะมีกันสาดรอบคันนะครับผม เดี๋ยวลองฟัง เสียงเครื่อง กันนะครับ โอเค นิ่งๆเงียบๆเลย แอร์ออโต้นะครับ เย็นๆเลยครับผม มีรีโมทด้วยนะครับ วิทยุ Honda เดิมเลย พวกเล่มสมุดคู่มือมีครบทุกอย่างนะครับผม ตัวนี้ยังมีครบอยู่เลยนะครับ สติกเกอร์ปีผลิตนะครับ เดี๋ยวไปฟังในส่วนของเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ อันนี้ผมปิดไปก่อน ตัวดึงฝากระโปรงพลาสติกหุ้มยังอยู่เลยนะครับ เครื่องต้องบอกเลยว่า นิ่งและเงียบมากๆครับผม น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนครับ รับประกัน นี่ครับ ไม่มีไอไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับพี่ สำหรับลูกค้าที่หาใช้งานอยู่ คันนี้แนะนำเลยครับ ไม่มีผิดหวังและเสียเวลานะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดู ฝากระโปรงท้าย รถนะครับ สติกเกอร์ในส่วนของ รับประกันของ Honda เดิมนะครับ ยังอยู่เลย ไม่เคยติดแก๊สนะครับ นิ่งๆเงียบๆเลยครับผม แผงพรมผุท้ายครบ โฟมก็ครบนะครับ พวกล้ออะไหล่ยางอะไหล่แล้วก็อุปกรณ์ในการขึ้นลงแม่แรงนะครับ ครบทุกอย่าง เปิดให้ดูข้าง นี่นะครับผม หาอยู่แนะนำเลยครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม